เพิ่นไปดีแล้ว ไปเป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าเพิ่นแหละ ไปบ่อนเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
มีแต่ว่าไปอ่านก็บ่ต้องให้เจ้าหน่อยอายแล้วสิ
สาธุได้ลูก อืม
อายแล้วสิกังวลอายแล้วสิอันนั้นเด้บ่ให้
อืม อดเอาลูกี
ม แต่สู้ยิ้มแล้วจังว่าเฮาเข้มแข็ง สบายดี สวัสดีท่านผู้ชมเบอร์สุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับน้องคูนใจ Channel คือเก่าท่านผู้ชมเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคูนใจเนาะ น้องคูนใจก็มา หาแม่เฒ่าหนูคือเก่าอยู่ตีนภู บะเจียงเฮาพี่เนาะบ้านนาเจียงเมืองปากเซแขวงจำปาสักเฮา ซึ่งว่าถ้า FC เคยติดตามน้องคูนใจอาจสิเคยเห็นเนาะคลิปที่ว่าลูกเพิ่นพิการสองคนหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้น้องคูนใจมาแม่นได้รับข่าวเศร้า สลดใจนั่นก็คือ ไอซีผู้เพิ่นป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงค่ะแม่นเพิ่นได้เสียชีวิตแล้ว แต่ว่าเฮามาฮอดจอดเทิงแล้วก็มีแต่ขึ้นไปหาแม่เฒ่านำกันไปถามเพิ่น ว่าเป็นจังไดเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะ น้องคูนใจมามื้อนี้ก็ได้ไข่มาให้เพิ่นสองแตมีสองแก๊สกับข้าวสาร10โล สบายดีนะคะสบายดีเอื้อ
สบายดี ลูกสบายดี
คือจังซี่เนาะพี่น้องเนาะวังช่วงที่ว่าไอซีเพิ่นเสีย ถ้าเป็นว่า FC หรือว่าท่านผู้ชม เคยติดตามน้องคูนใจเนาะอาจสิเห็นคลิปไอซีเนาะแม่เฒ่าเนาะซึ่งเป็นลูกของแม่เฒ่าหนู
อืม
เป็นอ้ายของเอื้ออ่าง ที่ว่าเพิ่นนี่ได้บ่อนนอนประจำเพิ่นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
เพิ่น
วันนี้แหละ
บ่อนนอนประจำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
เดี๋ยวมื้อวันเสาร์หลัก
เพิ่นเสียชีวิตแล้วจังว่ากะน้องคูนใจมากมื้อนี้กะ ว่าสิได้ หัวได้ม่วนได้ซื่นกะสุดท้ายก็ได้รับข่าวเศร้าสลดใจ บ่หายแฮะ <laughs> เป็นหยังดอก บ่หายบ่ได้
หายละ
บ่หายบ่หาย เพิ่นก็ไปดีแล้วเนาะแม่สาวเนาะ
อืม ไปดีเลยลูกสำบายไปบ่บ่มีหยังเลย
เพิ่นเสียกลางคืนบ่
บ่ตอนอันนี้
6 โมงแลงบ่ ก็มีไข้มีหยังบ่เสีย
บ่ มีแต่ว่าอันในอันท้องเพิ่นเต็มหมด เต็มแห้ง
คือสิแม่นหัวใจเพิ่นมันอ่อนเนาะหัวใจเพิ่นอ่อนแฮง
จะมาอัน หางมืออันยังอันนั้นอยู่ได้ยังเว้าอยู่ได้ของข้อยก็เว้าหยอกลูกอยู่นะ บอกกันว่าสู้เด้อสีสีสู้ตายเด้อสีเด้อมันก็เฮ็ดจังซี่ได้ลูกมัน
หักมือ เฮ็ดแบบร้านผ้าเฮ็ดค่ะบ่สู้ๆบ่
เออเออ เออเออมันก็เฮ็ดเออสู้สู้มันก็เฮ็ดจังซี่
โอ้
ตามนี้ล่ะ
บัดมื้อที่ว่าเพิ่นสิเสียนั่นก็ต่างอยู่บ่แม่เฒ่า
ก็มื้อสิเสียก็ต่างอยู่ต่างแต่ว่าถ่ายหั่นน่ะมัน ถ่ายออก
เจ็บท้องบ่
ถ่ายเทื่อเดียวหั่นมันก็เป็นเลือด
โอ้ถ่ายเป็นเลือด
เป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือดแล้ว ก็เห็นถ่ายแล้วก็เลย ถ่ายเครื่องให้ เรียบร้อยแล้วก็ ท้องหันโกนบ่ได้นะท้องนะ
บ่ให้ดอกจ้า
ท้องมันโบกบ่ได้อันถ่ายเทื่อเดียวค่ะ
อ้ายแล้วไปสบายได้ไปเป็นพู้นเทวดาอยู่เทิงฟ้าพู้น อ้ายเออ
พอแล้วไปอยู่หมู่ที่ให้เนาะ
อืม
เศร้าลูก บ่ให้บ่ให้ มีแต่เพิ่นละแห้งกว่าหมู่ เพิ่นให้ค่ะ
อืม
แม่ยังว่าตัดได้น้อยหนึ่งอดได้
แต่ว่าเจ้าฝากความเมื่อนำเขาหั่น บัดนี้มันถูกช่วงโควิดแรงเนาะช่วงนั้นเนาะ
เออแม่นนั่นแหละลูกเขาก็ว่า
ช่วงโควิดมันหนักเขาปิดบ้านปิดเมือง
เออเออ
เขาปิดบ้าน
หากเว้าข่าวเพิ่นซื่อๆเด้อลูกเอ้ยข้อยว่าเพิ่นบ่ได้มาก็ตาม
เห็นอยู่เห็นเขาเจ้าเมื่อบอกอยู่ว่าแม่เฒ่าฝากบอกน้องคูนไปในเด้อ
แต่ในบ้านน่ะก็ยังว่ามีคนมาเลยนะพี่น้อง
เขาย้านเนาะ
เออเออบ่ว่าที่คนอื่นเนาะ คนอื่นเพิ่นก็เคยมาอยู่หากคนย้านคนเนาะมีพยาโควิด
บางมื้อที่ว่าไอ้สีเพิ่นเสียหั้นผู้ดีถูกมื้อที่ว่าบ้านน้องคูนใจหั้นมีคนติดโควิด
เออแม่นแม่
เขาเจ้าติดโควิด2-3หลังเรือน
เออ
เขาก็ได้เคร่งครัดอยู่ในบ้านหั้นว่าบ่ให้เรือนใดเข้าออก
เออ
ก็โอ้ยในใจหั้นใจให้มันมาแหละนะมาพี่แล้วใจหั้น
<laughs> ก็แม่นนี่แหล้วคันมาบ่ได้เนาะจะเฮ็ดจั่งใดลูก
คิดว่า แม่เฒ่ากับเอื้อยอ่างคือสิคล้องทางเนี่ยคือสิส่องตารางอยู่ว่า
พ่อคิดอยู่แหล้วลูกเออเออคิด
น้องคูนบ่มาบ่นะ ของเคยมาหากันเนาะ
ของเฮาสั่งแล้วเด้เว้าให้เพิ่นข่าวให้เพิ่นรู้เด้อนางเอ้ยก็ว่า เออเอออีแดนมันก็รู้จักเด้
ของมาแต่ละเทื่อเว้าหยอกโอ้ลมไอ้สีสู้ๆไอ้สีจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
ก็เฮ็ดได้แต่ละมื้อหั้นเฮาเฮ็ดหั้น หาเว้าก็เฮ็ดโลดได้มื้อค่ะ
แต่ว่ามามื้อนี้บ่มี
บ่ได้ลงได้อิหยังจะดีเลยนะ
บอนเฮานางนี่แม่นบอนที่เพิ่นมักนอนแหละบอนที่เพิ่นเคยอยู่เคยนอน
ชุดพุ่นชุดพี่นะแม่ก็ได้หาบ่มีดอกมันเน่าโบด
บัดแต่ น้องคุณใจมาน้องคุณใจก็ไอ้สีสู้ๆเพิ่นก็เฮ็ดน้ำสองนิ้วจังซี่แต่ว่ามามื้อนี้หันบ่มีให้สู้แล้ว
อืม
เพิ่นไปดีแล้ว ไปเป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าพุ่นแหละ ไปบอนเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อเพิ่นเอาแม่เฒ่าเนาะ
อืม
มีแต่ว่า
สาธุได้ลูกเอ้ย
เอื้อยอ่างก็บ่ต้องให้เจ้าหน่อยอายแล้วสิ
อืม
อายแล้วสิกังวลอายแล้วสิอันนั้นเด้บ่ให้
อืม อดเอาลูก
มีแต่สู้ยิ้มแล้วจังว่าเฮาเข้มแข็ง ข้อยอยากมาอีดีได้มื้อนั้นน่ะ แต่ว่าคือแม่เฒ่าเว้าหั้นแหละเฮาก็ย้านเนาะคือร้านเองก็บ่ฮู้ว่าร้านติด
อืม ก็แม่นนั่นแหละลูกเอ้ย
คือแม่เฒ่าเองก็บ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าติดกันนี้
เพิ่น บ้านเฮานี่บ่มีไผดอกมันหักย้านกันเนาะ <laughs> ยังว่าเฮ็ดจังได๋เนาะ
นี่
ของเฮาบ่จักได้พะยะมันสิจัก
หม้อแต่เว้าเรื่องอันนี้เนาะก็คือ <laughs> ได้ลืมข่าวไปว่าเครื่องฝากของตอนนี่ก็แม่นทางผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าทางต่างประเทศ
เออโอ้ยสาธุ
ฝากให้แม่เฒ่าอวยพรให้ใส่สาวตุนศูนย์ดาราแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านอยู่ต่างประเทศ
สาธุเด้อลูกฮะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ อย่าสิมีเจ็บมีเป็นได้ให้คำคูณเพิ่นเด้อเทวบุตรเทวดาเอ้ย สู้ๆเด้อนางเอ้ย
สาธุแม่ผู้ใจบุญ
แม่ก็บ่จักสิว่าหมู่พันเป็น
มันหลายเรื่องหลายเนาะ
โอ้ยลูกเอ้ย
นี่แหละคือไรมามื้อนี้ก็ได้มีสองแก๊สได้ไข่สองแตะข้าว10
จักสิ
โลมาตอนแม่เฒ่า
ใจได้ๆลูกเอ
โดย้
ยขอให้มีอายุมันยืนเด้อเป็นโฮมโพโฮมไทรให้แม่เฒ่าเด้อลูกเอ้ย
สาธุ แต่ว่าเฮามาแต่ละเทื่อก็เคยโยเคยหัวเนาะ แต่ละคลิปที่ว่ามาหาไออางก็เอ่ยซีนี่แม่นสิมีแต่คลิปหัวม่วนซื่นเฮฮาเว้าให้กันหัว
แต่ว่าอีอันนั้นมันมาจอบเรื่อยๆได้อีมาจอบมาถาม
ซื้อของกินมาให้กันกิน แต่ว่าบัดมามื้อนี้ผัดว่า
โอ้ยลูกเอ้ย
ขาดไปแล้วคนหนึ่งเหลือแต่คนหนึ่งก็คือเอื้อยอ่างลูกสาวหลาของแม่ทนุ
อืม
มีแต่ว่าเอื้อยอ่างหันสู้ๆยินบ่เฮ็ดอยู่บ่อันนั้นน่ะออกกำลังกาย บำบัดคือน้องบอก สู้
ย่างเลยลูกคนย่างสาวใหม่ละนะฮะ
บัดนี้
แต่ละมื้อหันทำที่เทื่อ
ก็ยังแต่สองคนแม่นบ่บัดนี้ ยังแต่แม่เฒ่าหนูกับเอื้อยอ่างเนาะ
อืม อันพวกเปียกันยังจะสินะเพิ่นเบิดเท่านี้แล้วจีกับตัวนี้นี่ละ หาถึงพอ เป็น60ปลายได้จังไดเป็นลูก
คือจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเราย้อนคืนหน้อยหนึง คือแม่เฒ่านี่ก็สร้างครอบครัวมีสามีแต่ว่าพ่อเฒ่าได้52ปีเนาะแม่เฒ่าเนาะ
52ปีเลย
เพิ่นก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เสียไปได้ลูกนำกันจักคนแม่เฒ่า
สี่คน
สี่คนเนาะ
ย่างอันชีแล้วลูกตายไปหันผู้หนึ่ง
ได้ลูกนำกันกับพ่อเฒ่าสี่คนเนาะ
หาคนหาผู้ตาย
ได้เป็นอันนั้นเบิดสี่เนาะเป็นอัมพฤกษ์เบิดสี่เนาะ
เป็นเบิด
บัดนี้มาตายทำอิฐตายสองเนาะก็เหลือไอ้อ่างไอ้ซีกับไอ้อ่าง ต่อมาอีกไอ้ซีเสียแล้วเนาะบางทิศก่อนๆเนาะได้ดับเบิลทิศ
ได้แล้วนั่นน่ะ
ก็ยังแต่ไอ้อ่างเนาะบัดนี้เนาะ
มันก็สร้างอ่างผู้เดียวเลย
ลูกสี่คนทำอิฐเสียสองเสียสองได้บัดนี้ในสี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเบิดเสียสองแหละ
เป็นเบิดเพิ่นก็ว่าตีว่าพอหยำข้าวให้กินลูก
โอ้ไอ้ซีก็ตามมาบัดนี้แล้วก็ยังแต่ไอ้อ่างผู้เดียว
กับแม่ก็หยำคือกันนั่นแหละหยำข้าวหมกเนาะสมมุติหยำจะในเวลาเฮานี้ก็พอหยำ
ก็ว่าพ่อว่าแม่เนาะจะว่ามื้อไทบ้านไปบอกข่าวหายว่าพูดเอ้ยไอ้ซีเสียเด้อแม่เฒ่าหนูฝากบอกให้เจ้าไปแน่ว่าซั่นไปอบอุ่นแน่
เขาหัน
จะว่าก็คือว่าโอ้ยสมวาเนี่ยอันนั้นเด้ อยู่เคยอยู่กันสามแม่ลูกเนาะ
มาพ่อแฮะ
งุ่มนำกันอยู่บัดนี้เหลือสองคน
เดี๋ยวว่าข่อยมาแล้ว
เขานอนในเฮือนได้เดียวนี่นะตายเพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่น
โอ
หัว้ก่อยเขานอนในเฮือนเลยเด้เดียวนี่ เพิ่น
ฝันอยู่บ่กกกแกกๆอยู่บ่
บ่เฮ็ดคอกๆแก๊กๆบ่มี
มิดไปแหน่แสดงว่าเพิ่นไปดีแล้ว
มิด เพิ่นก็สิโอ้ยอันเรื่องไปดีข่อยว่าดีแล้วนะบ่มีสิว่า
มิดไปโลดบ่
แม่จังซั่นจังสิเฮาเบาข่อยนี่นะเบาอยู่นึงหมดแต่เช้าเฒ่าค่ำเนาะนะ เบานำสิว่าเนี่ยอันนั้นอันนี้บ่
หักมือ
มือเชีย
ก่อนมื้อที่ว่าเพิ่นสิเสีย2-3มื้อหั้นก็บ่ได้เป็นหยัง
บ่
ก็ธรรมดา
ได้เป็นหยังก็ธรรมดากินข้าวกินน้ำเฉยอยู่นี่ล่ะคือ
บัดมื้อเพิ่นสิเสียอันต่างหน่อยหนึ่งบ่
ต่างบ่กินข้าวนั่นน่ะกินข้าวสองบวงบวงข้าวต้มหั่นสองบวงแต่เช้ากินอยู่ท้องถ้วย
เป็นจั่งใดแม่เฒ่า อ๋อเขาบ่กิน อืม เขาบ่กินแล้วก็ต่างแนวใดอีก
บ่กิน จ้ะ เขาบ่กินแล้วก็นมเอานมมาให้กินหั่นกินสองบวง
หน้าเรื่อง หน้าเรื่องอ๋อ
หน้าหันรถโดดได้ หน้าหันโอ้ยรถคือว่าเสียแล้วนี่นะแบบมาตายแล้วฮะ
คือแสดงเพิ่นเมื่อยเนาะ
คอยตื่นมาฮะมื้อเพิ่นสิเสีย ตื่นมาว่ามึงเอ้าหน้าเพิ่น ชบก็บ่มีเลือดพอดี
ร้อนเบิด
หลอนเบิดที่ตาย
เพิ่นเสียอัน6 โมงแลงบ่
6 โมงแล้วนะ
6 โมงแลงตื่นเช้ามาก็เอาออกเลยบ่ ตื่นเช้ามาตอนเพลก็เอาออก
ตอนบ่าย ตอนบ่าย ตอนบ่ายเอา
เอาออกภาษาบ้านเฮานี่บ่
ก็นอนได้คืนหนึ่งเออ นอนได้คืนหนึ่งนั่นน่ะ
ก็มีคนมาอบอุ่นอยู่
เออมีลูกเต็มเฮือนเต็มฐานนะ หากบ่ทำเก่าแล้วคันคือตะกี้หันคือพอเขาคือเช้านี่
ก็ต้องซ้ำคืนพุ่นแหละเนาะ
เออมันก็เอาไว้ได้ได้ลูกมันอย่างบ่มีผู้มีคนเนาะเฮาก็บ่จักสิว่าเฮาผู้หญิง
อีกอย่างมันก็สภาพบ้านเมืองมันก็บ่คือเก่าเนาะ
เออ เออเออ
มันก็คือสิคือเว้าอันแหละไผก็ย้าน
ได้จัง
ต่างฝ่ายต่างย้านกันของไผก็บ่ฮู้ว่าไผติด
เออ เออคือว่า
มีแต่ว่า ร้านก็สิเที่ยวมาคือเคยมานี่แหละ
สาธุเด้อลูกเอ้ย
สิบ่ถิ่มบ่ปะว่าซั่นซะสิเที่ยวมานี่แหละคือจั่งซี้แหละมา น้อยบ่หลายก็สิมาหา
เออก็ตามลูกมีหยังก็มาบ่มีก็มาเนาะพ่อมาอบอุ่นแม่พ่อดีใจ
ข้อยก็เสียใจได้ยินข่าวมื้อนั้น คิดว่าโอ้ยมีกันสามแม่ลูกไปเสียผู้หนึ่งก็สิยังแต่สองแม่ลูกเท่านั้นแหละเนี่ยเบิ่งหน้ากัน
เอามาหมู่หันเบ้ามาเออเขามันไปดีแล้วยามันลูกอย่าสิให้สมอง มันไปดีละเฮาบ่ถูกบ่ยะโอ้ยมันตัดบ่ได้หรอกเนาะ
เวลาอันนี้มันสิซอยเองมัน
อืมอืม
แต่ว่าร้านก็สิเที่ยวมาเรื่อยๆแหน่นี่แหละคือเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากปัจจัยมาร้านก็ซื้อเป็นจั่งซี้มาต้อนแม่เฒ่าบ่ถิ่มบ่ปะดอก
เออ นั่นแหละลูกเอ้ยพ่อได้กินได้ยาไปซะแล้วแม่บ่ว่าอิหยังดอกเพิ่นให้ก็สาธุให้
ซาใจแฮง
บุญค้ำบุญชูเพิ่น
<laughs> แม่เฒ่าให้พอ
เออ
ว่าคันว่าซาใจร้านเองนี่อยาก
ขอให้เพิ่น โชคเพิ่นมาน
อยู่เรือนติดกันโลดแหล้วพอได้มีอ้อก็ป้อนอ้อมีออมก็ป้อนออม
เออแม่ความเลยลูกเอ
มีแกง้ก็ป้อนแกงเนาะ
ย
หากแต่ว่านี่ก็อยู่ไกลกันเติบพี่น้องเอ้ย
จำนี่ก็ได้แหละลูกเอ้ยดีใจได้ได้แม่
ระยะทางแต่เรือนน้องคุณใจเขามานี่แต่ในเมืองเขามานี่ก็เป็นกว่า10หลักได้10หลัก
10 ปลายพุ่นน่ะลูกเอ้ย
10 ปลายซ้ำ
11 12หลักพุ่น
เพราะว่านี่อยู่ตีนภูเลยเด้ น้องคุณใจก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำทางเขามาเพราะว่าเฮาขี่รถจักร
พุ่นนี้ผู้เจียงผู้จ้างพุ่นนี้ถ่ายใกล้ๆ
เพราะว่าน้องขี่รถจักรเนาะคือเขานี่ก็แม่นเอาใส่ทางหน้า
ความหนักเนาะ
เป็นมีเป็นไข่ก็น้องอลิงถือทางหลังเฮาก็จักสิเอามืออะไรถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหนทาง
<laughs>
บัดนี้ฝนก็ตกทางก็โอ้ย ไข่มาฮอดแม่เฒ่านี่ก็
มีแต่คุ้มแต่คิม
จังว่าไข่มาฮอดนี่ก็บุญจบเจือดะ
<laughs> ของอีนางมามื้อน่ะแตกตั้ง4-5หน่วย
แม่นบ่ นี่จักเกิดว่าแตกบ่จักจังว่าเด้อ
<laughs> อืม
แม่เฒ่าไข่เบิ่งเอง
ของนั้นมัน หย่อทางหันใช่นี่เนาะเนี่ยคุมเฮ็ดจังไดเขาก็ยังบุกบืนมาดูเอ้ยเขาว่าชั่ว
จังว่าบอกพี่บอกน้องเพิ่นว่าน้องคุณใจบ่ได้ถ่ายทางให้เบิ่งถ่ายทางมาให้เบิ่งเพราะว่ามันมาโลโตโตนเฮาขี่รถจักร
อืม อืม คันแม่นบาซาเด้งแค่นั้นเนาะพอเฮาได้ถ่ายไปนำ
นี่จักสิแตกจักหน่วยแล้วบ่ฮู้เลย
บ่อน พญามันดอกแต่ ก็เฮ็ดเอง
จากว่ามันเดือมานี่ก็ได้ดีนะ
ดีแล้วลูกเอ้ย
มันบ่ตกหอเพราะว่าทางยากยากขี้ตมมื่น
เดี๋ยวนี้หันยังว่าไข้ในน้อยหนึงหนทางหาว่าพ้นโตอีก มันสิแห้งแล้วพอโตอีกเนาะ เฮ็ดจังได๋
<laughs>
มันจบอีละ
ร้านก็สิบ่ถิ่มบ่ปะดอก
ตูไม้ นางคุณใจอันนี้มาตูไม้
<laughs> เฒ่าขัวซี้นหมูใส่ผักกาดแต่เช้าพุ่นกินสามพะ โอ้ยบ่เฮ็ดแนวนั้นก็ได้แม่เฒ่ากินโลดนี่เป็นมีเป็นไข่นี่อยากหยังเฮ็ดกินตามอำเภอใจโลดบ่ต้องประหยัดดอกเฮาปานนี้แล้วหั้นนะ เว้าความร้านเว้าตรงๆโลดเด้อเว้าแบบกันเองเฮาอายุปานนี้แล้วบ่ต้องประหยัดมันดอกกินโลด
โอ้ยยังบ่มีอันมีเนาะ
มันบ่มีอันเด้ลูกมันจะได้กินบ่เนาะ
เออร้านก็สิเที่ยวมาอยู่ดอกมาหาเรื่อยๆอยู่ อันนี้ พี่น้องเอ้ยขัวซี้นหมูใส่ผักกาดแต่เช้าๆแต่6 โมงเช้าพุ่นกินได้ฮอดนี่เจ้าน้อยตอนแลงก็ว่ากินอีก สามคาบเช้าเพลแลงขัวซี้นหมู
เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วนะ
นี่เป็นตานี่นี่เฮ็ดกินโลด เอื้อยอ่างเอื้อยอ่างอยากหยังบ่
แต่เช้าก็เฮ็ดไข่นี่ดีให้เพิ่นไข่หน่อยหนึงกับ มีห่อหนึง
อยากกินต้มหยัง
ไข่
บ่อยากหยังบ่บัดน้องมามื้อหน้าน้องสิซื้อมาให้ อยากหยัง
เอ้ย
ฮะเว้าโลดแหละ เคยเว้านำกันอยู่แต่ว่ายังสิมาอายบ่ได้มาโดนได้อายบ่
อยาก
อยากหยัง บัดน้องมาสุดหน้าน้องสิซื้อมาให้อะ เว้าโลด เว้าโลด
มันก็บอกยากแน่
อยากหยัง เว้าโลด
อยากผมเอา
อยากหมูอังเอ
เออ้
ย
ว่า
โอ้ยคิดว่าแต่อยากกินไข่ยนซั่นดอกเว้ายากแท้ๆแม่เฒ่าเด้อยากได้หยัง
โอ้ยลูกเอ้ย
บ่ลูกบ่ได้ไรยังพ่อดอกแม่ทำนี่พ่อ
บ่
ให้อีหยังก็เอาเนาะ
ขอบอกขอบใจหลายๆแล
บ่เอาให้แม่เฒ่าข้ออย่างหนึ่งแม่เฒ่าเอาหยัง
วแม่
บ่อยากได้ก็ต้องอยากเอาอย่างหนึ่งเอาหยัง
อืม
จักสิเอาอิหยัง
เอาเป็นหยังก็ได้เครื่องอยู่ของกินเสื้อผ้าหยังก็ได้แม่เฒ่าอยากได้หยัง
มีอิหยังดอกลูกมันได้
มี คนเฮาต้องมีแนวอยากได้
จักสิเอาอิหยัง
บ่มีก็สิข่มเหงให้มีนะเดี๋ยวนี้
แต่อยากกินหยังก็บอกเพิ่น
เอื้อยอ่างนี่แม่นหมูอ่างแล้วเนาะเอื้อยเนาะ แม่เฒ่านี่เอาอย่างหนึ่งเอาหยัง
จักสิเอาอิหยัง แนวบ่มีแนวอยากเนาะกินเรื่อยๆดิมันอี
<laughs> เครื่องใช้อิหยังหั้นเด้อยากได้หยัง
บัดได้ เครื่องใช้อยากได้ถ้วยน้อยนะลูกแม่อยากเฮ็ดจังหัน
เห็นบ่เออถ้วยน้อย
จัก
แม่เฒ่าอยากได้ถ้วยน้อยเนาะ
จัก อยากได้ถ้วยจังหันนั่นแหละ
น้องคุณใจมีซอยให้เพิ่นเลือกเพิ่นก็บ่ยอมเลือกให้ตัวเองเนาะเลือกอยากได้ถ้วยน้อยเพื่อสิเฮ็ดจังหันเพลไปลงวัด ฮู้แล้วนี่ว่าคิดเพื่อไผเนี่ย คิดเพื่อไอ้สีเนี่ย
เออ
อยากได้ถ้วยน้อยสิ
เอาไปแล้วลูก
ไปคู่มืออันนี้เรา
เฮ็ด
คู่มือแล้วลูกเดี๋ยวนี้ไปคู่มือ
ซ้ำนี่บ่แม่เฒ่า ซ้ำองมือเฮานี่บ่
มาเลย เออทำตัวจะ
น้อยคนนั้นนะมันใหญ่ผุด
อยากได้ถ้วยน้อยเพื่อสิเฮ็ดอาหารของกินลงวัดไปให้เพื่อให้ไอ้สีเพิ่นได้กินนำ
อืม อืมไปคู่มือได้ลูกเดี๋ยวนี้ก็ไปแล้วแต่เพิ่นเสียมาเนี่ย
ไอ้อ่างแม่นหมูอ่างเนาะ
แต่เพิ่นเสียมา
หมูอ่างกับอีมีกับอีหยัง
อันเดียว
โอ้ยอันเดียว คิดว่าอยากได้ไข่ยุ่นบ่คือเว้ายากน่านออกแท้ อะมีแต่ว่า ร้านก็สิล่าแม่เฒ่าเด้อล่าเอื้อยอ่างล่า
อืม
FC ล่าพี่ล่าน้องหั้นแหละ
อืม
ล่าเมื่อได้เพราะว่ามันก็10กว่าลักพุ่นซ้ำเฮาสิออกเมื่อฮอด
อืม
ทางก็ยากยาก
แม่นี่
แต่ว่าสิล่าเมื่อ
ทางของห้องที่แห้งแล้วก็เปียกห้องที่แห้งแล้วก็เปียกอยู่ซั่นเนาะมันจะเอาหยังมาน่ะน่ะ
ที่เขายังเนี่ย
นี่บ่ได้อยากให้เมื่อได้เนี่ยมาพ่อให้แต่คิดฮอดเนาะ
เออ
มาให้คิดฮอดแล้วก็นี้เนาะ
เอ้ย
เออมื้อหน้าซื้อหมูอ่างกับถ้วยน้อยมาให้แม่เฒ่า
ไม่เฒ่าจะ
แต่ว่าบ่ทันบอกเด้อ
สิซื้อเพื่อไผ
บ่ทันบอกมื้อเจ้าหน่อยสิว่าตัว
แม่เฒ่าก็คือไปคือพี่หวานี่แหละ
เด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออสาธุ
ร้านสิขอลาเมื่อก่อน เด้ออ่า
สบายดีโชคดีโชคดีเด้อลูกเอ้ยอายุดีมีแห้ง
สวัสดีสู้สู้ สู้ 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 เด้
มาหัวดูแลสักพูดนะมามาหัว
อ พี่น้อง น้องคุณใจก็สิ ขอลาพี่ลาน้องเนาะลาเบิดสุผู้สุคนแหละ
พูด
อืม
ก็มีแต่ว่าฝากเบิด ทุกคนเนาะพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆเฮา FC เบิดสุผู้สุคน ฝากติดตามช่องน้องคุณใจแน่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจถ้าว่าแนวใดน้องคุณใจเฮ็ดไปแล้วผิดพลาดประการใดบ่ถูกบ่ต้องก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะน้องคุณใจก็สิปรับปรุงถ้าว่าตัวใดมันบ่ถูกบ่ต้อง แต่ถ้าว่าตัวใดเฮ็ดแล้วมันดีก็สามารถบอกได้คือกันอีกน้องคุณใจก็สิปฏิบัติตาม มีแต่ว่าฝากไว้ในเด้อท่านผู้ชมไว้เป็นกำลังใจ
อืม
ให้น้องคุณใจเฮ็ดดีทำดีต่อๆไปเพื่อสังคมเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย